ก็สวัสดีเอ่อเพื่อนๆ HamaHamee ที่เล่น The Last War เกมทุกคนนะคะ Mobile Game วันนี้ก็จะมาทำเรื่องของตัวเอ่อ Capital Conquest นะคะ ขอโทษทีนะคะ ลืมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะคะ ก็อืมอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกิจการชิงสภานะคะ การชิงสภาเนี่ยก็คือเราจะชิงเพื่อเอาตัวอันนี้นะคะ President Power นะคะ ก็แบบหมายถึงว่าจะใครจะเป็นประธานของตัวสภานะคะ ซึ่งก็คือเขาจะชิงกันที่บริเวณนี้นะคะ Capitol นะคะ ว่าแบบใครอยากจะได้นะคะ ซึ่งตอนนี้คนเก่าที่อย่างของในเซิร์ฟเราคนเก่าคนที่ได้อยู่เนี่ยเป็นกิลด์ ซี บี ซี นะคะ เขาก็จะต้องมีการแบบตีกันชิงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีพรรคพวก Top ไฟว์ เซิร์ฟของเขาที่เขาเอ่อคุยกันอยู่แล้วเนาะว่าแบบใครจะชิงใครจะตีอะไรใครจะไปตั้งป้องกันตรงไหนนะคะแบบเอ่อเขาก็คุยกันไว้นะ เพราะฉะนั้นก็คือในกิจของการชิงสภาเนี้ยเราก็อาจจะไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนเพราะว่าเราไม่ได้เข้าร่วมนะคะ แต่ว่าหลักๆเท่าที่เราทราบเนี่ยคือเราเคยเข้าไปช่วยอยู่ในกิลด์ ซี บี ซี มาพักหนึ่งเนาะก็คือเขาอะหลังจากเขาตีกันเสร็จแล้วที่เขายึดกันแล้วว่าใครได้นะคะ ก็มันจะมีช่วงระยะเวลาที่ต้องป้องกันสภานะคะ ก็ให้เข้ามา reinforce ตรงนี้ได้นะ เขาก็ถ้าเกิดเขาเข้ามา reinforce เนี่ยเขาก็จะได้แต้ม ก็คือมากด attack ตรงนี้ได้นะคะ ที่เป็นกากบาทรูปไขว้นะคะ ก็คือถ้ากดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาตีนะคะ เหมือนเราอะกิลด์เราอยากจะชิงสภาอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราไม่ได้ชิงนะคะ ก็พอได้เป็นเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้ากิลด์หรือว่า อาร์ ห้า ของคนที่ได้ชิงสภานะคะ เขาก็จะได้เป็นประธานาธิบดีของเซิร์ฟนะ หรือว่าเป็นท่านประธานนั่นเองนะคะ เขาก็จะได้เอ่อมีการ boost นะ มี boost Hero Defense boost Hero Attack นะคะ แล้วก็ boost Hero เอช พี เนาะ แล้วก็เอ่อเขาจะมีการส่ง assignment ไปได้นะคะ ก็คือมี First Lady เนี่ย First Lady เนี่ยจะได้ตัว Conduction Speed Training Speed แล้วก็ Research Speed นะคะ Conduction Speed คือ speed การสร้างนะ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Training Speed ก็คือเอ่อการสร้างทหารนะคะ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Research Speed ก็คือการสร้างวิจัยนะ ได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถตั้งได้ หนึ่ง คนนะคะ คนที่จะ assign ตำแหน่ง First Lady ได้นี่ก็คือจะต้องเป็น President หรือว่าท่านประธานเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีตำแหน่ง buff นะคะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าจะมีการบริหารจัดการภายในเซิร์ฟยังไงนะคะ ซึ่งแต่ละเซิร์ฟก็เอ่อดีแย่ต่างกันไป มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป อันนี้เราขออนุญาตไม่ลงในในรายละเอียดของแต่ละเซิร์ฟว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงละกันนะคะ อ่า อย่างอันแรกก่อนนะคะ อันแรกเนี่ยก็เป็น เอ่อ เราไม่แน่ใจภาษาไทยนะคะว่าอะไรนะคะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านกระทรวงกลยุทธ์ประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าให้เราแปล ก็อันเนี้ยมันจะเพิ่มเรื่องของการรักษา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เพิ่มความจุของโรงพยาบาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี เอ่อ เรื่องของความมั่นคงนะคะ security ก็คือจะได้เรื่องของการเทรนเนี่ยเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เพิ่ม unit เนี่ย เอ่อ หมายถึงว่าในค่ายที่ ที่สร้างทหารนะคะ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อันนี้ของการกระทรวงการการก่อสร้างนะคะ development เนี่ยก็จะได้ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่การก่อสร้างนะคะ กระทรวง กระทรวงพัฒนานะคะ การพัฒนา ก็จะได้ research speed เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ก่อสร้าง construction speed เนี่ยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็การพัฒนานั่นแหละนะ ก็คือพูดง่ายว่าเป็น buff สร้างนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น buff ของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการวิจัยเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ construction speed ก็คือการสร้างเนี่ยได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของ อ่า กรมภายในนะคะ มันจะได้เป็น เอ่อ ผลิตผลในบ้านนะคะ ทั้งเหล็ก ทั้งเหรียญ แล้วก็ทั้ง food คืออาหารนะคะ ได้เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตอนนี้มันมีกิจชิงสภาเนาะ เขาก็เลยยังไม่สามารถแต่งตั้งได้นะคะ แต่ว่า President เนี่ย หรือว่าประธานเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิม เพราะว่าต้องเป็นตำแหน่งดั้งเดิมให้มาชิงนะคะ อันนี้เราก็เห็นมีการถามบ่อยๆเนาะว่าสมมุติว่าได้มาแล้วมันจะทำยังไงนะคะ สมมุติว่าถ้าเราได้มาแล้วว่าเราได้ buff เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นเรา buff construction speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ง่ายๆเลยก็คือสมมุติว่าเราได้ buff มาใช่ไหมคะ มันจะมีเอ่อ เดี๋ยวเราพาไปที่บ้านนะ บนบ้านเราเนี่ยมันจะมีหัวอยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ เป็นตราของที่เราได้ buff มานะคะ แล้วก็อันนี้เราอัดไปก็นั่งทำกิจไปด้วยนะคะ อ่า ประมาณนี้ ก็ได้ buff มานะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราส่งเข้ามาฟังก่อน อ่า เสร็จทีนี้มันก็จะขึ้นอยู่บนหัวใช่ไหมคะ ทีนี้ตอนที่มันขึ้นอยู่บนหัวสิ่งที่เกิดขึ้นคือ สมมุติว่าเราเป็น construction speed ใช่ไหมคะ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างอันเนี้ยตอนเนี้ยสมมุติว่าเวลามันเหลืออยู่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบสี่ นาทีเนี่ย พอเราได้ construction speed มันจะลดลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ มันก็จะเหลือประมาณแบบ ห้า ชั่วโมงถึง หก ชั่วโมง let's say ซะว่า หก ชั่วโมงละกันนะคะ พอมันเหลือ หก ชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเรากดเร่ง speed การสร้างเนี่ย เราจะใช้ของในการเร่ง speed การสร้างเนี่ยน้อยลงครึ่งหนึ่งนะ อันเนี้ยเราก็จะต้องรีบกด construction speed การสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ตัวว่าเราจะได้ buff อะไรนะคะ หรือว่าช่วงเวลาไหนเนี่ย เราจะต้องเตรียมของให้พร้อมนะคะ ของที่จะเตรียมได้แก่อะไรบ้างก็เนี่ยนะคะ ข้าว ซึ่งตอนนี้เราจนมากนะ เพราะว่าเราเพิ่งอัพบ้านไป ต้องเตรียมเหล็กนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมทองโดยเฉพาะงานวิจัยนะคะ คือถ้าสร้างบ้านเนี่ย โดยส่วนมากเนี่ยมันจะใช้เหล็กกับข้าวเป็นหลักนะคะ ทองเนี่ยมันจะใช้ไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ การทำวิจัยนะคะ ก็วิจัยเนี่ยมันจะใช้ทองแบบเป็นหลักนะคะ เยอะมาก แล้วก็จะมีบางอันใช้เหล็ก กับใช้ข้าวนะคะ อย่างแบบงานวิจัยบางอันน่ะใช้แต่ทองไม่ใช้เหล็กไม่ใช้ข้าวเลยก็มีนะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าสร้างรถนี้นะคะ เนี่ยค่ะมันใช้แต่ตราเนาะ แล้วก็การอันนี้บางอันมันจะมี เดี๋ยวนะ พยายามหาให้ มันจะมีบางอันนะคะ ที่มันจะใช้แต่แบบ ใช้แต่แบบเงินเลยอะ ไม่ใช้เรื่องของเหล็กกับข้าวเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็วิจัยเนี่ยจะใช้เงินหนักมากเป็นหลักนะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ buff อะไรมา เช่น ถ้าเราได้ buff วิจัยมานะคะ กระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ย เราก็ต้องเตรียมเรื่องของตัว research speed แล้วก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะๆนะคะ แต่ว่าข้าวกับเหล็กก็ต้องเตรียมด้วยเนาะ แต่สมมติว่าถ้าเราได้ speed ของ construction speed หรือว่าการสร้างนะคะ ก็ต้องเตรียมเหล็กกับข้าวไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็เตรียมเร่งที่เป็นเร่งการสร้างบ้านนะคะ แต่ว่าถ้าได้พวกแบบกระทรวงความมั่นคงหรือว่ากลยุทธ์อะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องเป็นเรื่องของการเร่งฮิลหรือว่าเร่งทหารนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการได้ buff มานะ ว่ากิจสภามีความสำคัญยังไงได้ buff ยังไงนะคะ อ่ะทีนี้เรากลับมาดูที่กิจสภาการการแข่งกิจสภานะคะ เราอะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับกิจตรงกลางของกับเขาเลยนะคะ เราก็สิ่งหน้าที่ของเราที่ต้องทำก็คือเราต้องเก็บแต้มตรงนี้ค่ะ คือมันจะเป็นแต้มที่ได้มาจากการที่เราไปฆ่า unit ของคนอื่น หรือว่าเป็นคนอื่นอะมาฆ่า unit ของเราในพื้นที่ปนเปื้อนนะคะ ภาษาไทยเขาจะใช้พื้นที่ปนเปื้อน พื้นที่ปนเปื้อนคือตรงไหน คือตรงนี้ค่ะ ตรงที่มันเป็นแบบ เอ่อ สีน้ำตาลน้ำตาลในขอบอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เนี่ย ไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอันตรงกลางอันเนี้ยอย่างเดียวนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าพื้นที่ปนเปื้อนนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า contaminated area นะคะ ก็ มันจะเป็นพื้นที่ปนเปื้อนตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็คือสมมุติว่าเรามาใช่ไหมคะ อ่า เนี่ยเราก็มีสามารถทำได้สองอย่างนะคะ อันแรกก็คือเอาทัพที่เก่งของเรามากๆเลยเนี่ยไปนั่งไว้นะคะ พอเวลาเราเอาทัพที่เก่งของเรามากๆเนี่ยไปนั่งไว้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดว่าทัพที่เขาไม่ค่อยเก่งมาก เช่นอันเนี้ยเราเซตทัพของเราอะไม่ได้เป็นทัพที่เก่งมากนะคะ เนี่ยเป็นทัพอันล่างสุดหมดเลย มันก็หนึ่งจะแบบแบกทหารมาน้อย สองก็คือเราไม่ได้ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ในตัวน้องเลยนะ เนี่ยก็คือจะไม่มีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพลังมันก็จะต่ำ พอเรามานั่งเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยจะมีคนมาตี อ่ะเดี๋ยวคอยดูนะคะ เนี่ยเขากำลังจะมาตีเรา อ่ะดูแต้มเราก่อนนะ แต้มเราตอนนี้ประมาณ สองสามจุดยี่สิบสามจุดสี่ เค ใช่ไหมคะ อ่ะพอเขามาตีเราเสร็จปุ๊บ อ่ะพอเราตายนะเห็นไหม เราตายใช่ไหมคะ แต้มที่เราได้เนี่ย เราก็จะได้แต้มเยอะมากขึ้นเป็น สามสิบห้าจุดสี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราอะตายเราก็ได้แต้มเหมือนกันเนาะ วิธีการก็คือ ถ้าไม่ว่าเราจะเอาตัวเก่งหรือเอาตัวไม่เก่งมานั่งนะคะ เราก็จะแชร์เข้าไปในแชทโลกนะคะ ให้เขามาตีเรานะ ประมาณนี้ อย่างอันเนี้ยเขามานั่งแล้ว ซึ่งคนเนี้ยเขาเป็น top สามของเซิร์ฟเรานะ ก่อนเราจะตีเราก็จะส่องก่อนนะคะ ว่าเขาอะเอาตัวอะไรมานั่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกับการเสียทหารนะคะ กิจเนี้ยคือกิจเผาทหาร มันจะชอบมาวันศุกร์นะคะ ซึ่งวันศุกร์อ่ะมันเป็นกิจกรรมของการสร้างทหารนะ ซึ่งเป็นคลิปแรกที่เราลงเลยนะคะ ที่บอกว่าสร้างทหารเป็น step แต่ละเลเวลสร้างยังไงนะคะ เพื่อเอาแต้มสร้างแต้มสร้างของวันศุกร์นะคะ ก็คืออันนี้นี่เองเนาะ อืม นั่นแหละ เขาก็เหมือนแบบว่า เออ ถ้าใครทหารล้น เช่น อย่างบ้านเราเนี้ย ทหารเต็มบ้านเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีการเผาทหารเลยเนี่ย ทหารมันก็จะสร้างเติมมาไม่ได้ เขาก็จะชอบมีกิจกรรมเผาทหารวันศุกร์นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมสภานี่แหละ มันจะเป็นการเผาทหารวันศุกร์นะ อ่ะ เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เราก็ส่องแล้วใช่ไหมคะ คือเนี่ยเห็นไหม เขาร้อยห้าสิบเต็มเลยค่ะ อันนี้ อันนี้คือเป็น เป็นตี้ที่สองของเขานะ อันนี้ไม่ใช่ตี้หลักนะคะ โฮลิกนี่ตี้หลักเป็นรถถังนะ อ่ะ ทีนี้เราอะไม่อยากสู้เขา เราก็ไม่เอาตี้หลักเราไปสู้ใช่ไหมคะ ไปชน ไม่งั้นน่ะเราก็จะตายค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตี้เล็กเราไปชนนะคะ ทหารเรามันก็จะตายเหมือนกับ ที่เขาเอาตี้เขาอะมาตีกับเรานะคะ มันก็จะตายแค่ประมาณนั้นพอๆกันเนาะ เออ อ่ะ ทีนี้ระหว่างน้องอะกำลังตี อ่ะ นี่มี ซี บี ซี ส่งมาตีเราอีกแล้วนะ เพราะว่าเราอะแชร์ตี้เราไปอะในแชทโลกนะคะ ก็คือการแชร์ตี้ตัวเองไปในแชทโลกอะเป็นตัวบ่งบอกว่า เธอมาตีฉันสิ เธอมาตีฉันสิ แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็กำลังตี วิ่งไปตีคนเก่งนะคะ แล้วก็อันนี้เราไม่แน่ใจ เราคิดว่าน่าจะเป็นตี้เก่งเหมือนกันนะคะ มาตีตี้เรา เขาน่าจะอยากวัดพลังกับเราด้วยนะ ถ้าให้เราเดาเอานะคะ เพราะว่าเรากับเขาอยู่ใน arena ใกล้ๆกัน แต่เขาเก่งกว่าเรานะ เราไม่เก่งเท่าเขานะคะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เขาก็ตี ตี ตีกันไป นี่เดี๋ยวเราดู เราดู เราดูเราไม่ค่ะ เราเจ๊งแน่นอน ไม่รอดนะคะ หกสิบ ไปตีกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันจะไปเหลืออะไร ก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็ตีเนี่ย เราก็ตายไปนะคะ เห็นไหม แล้วก็อันนี้จะเป็น unit ที่เราตายนะคะ unit เราตายไป สามร้อยหก คนนะ เลเวล เก้า ก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มีคนมาตีเรา อ๋อ เนี่ย คนนี้เขาวิ่งมาตีเราในนา เอ้า แต่เขาแพ้นะ เนี่ยเขาเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เห็นไหมคะ เราเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการอ่าน เอ่อ การอ่านรายงานการรบอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ละเอียดประมาณนึงนะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ก็ได้แล้ว เขาก็ไม่กลับไป ทีนี้เราก็มาดูว่าเราได้แต้มเท่าไหร่ อ่า ขอโทษนะคะ เขาผิด เราก็มาดูว่าเราได้แต้มเท่าไหร่ ก็เข้ามากดตรงนี้นะคะ ปุ่มล่างสุดเลย ก็เราก็ยังไม่ได้ครบ หนึ่งแสนสักทีหนึ่งเนาะ เออ ก็แต้มนะคะ อยากให้เก็บ หนึ่งแสน เลย สิ่งที่เราอยากให้ เก็บแล้วมันได้ประโยชน์จากอัน จากกิจกรรมนี้ก็คืออันนี้ค่ะ แต้มเกียรติยศนะคะ ซึ่งแก้ม แต้มเกียรติยศเนี่ยมันจะหาได้ยากมากนะ มันจะหาได้จากแค่ เอ่อ เราเคยบอกไปแล้วเนาะ ก็จะมี Arena นะคะ อันนี้นะ ซึ่งต้องเป็น Arena ที่ได้ไม่ใช่ Apex Arena นะคะ ต้องเป็น Arena สาม วี เอส สาม นะคะ เป็นแบบ สาม สาม ซึ่งของเซิร์ฟเราตอนนี้มันยังปิดอยู่ มันยังไม่เปิดนะคะ ก็จะได้วันหนึ่งประมาณ หกร้อย แต้ม ก็คือสู้ชนะ สาม ครั้ง ครั้งละ สามร้อย สองร้อย แต้มนะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับกิจกรรมทะเลทราย ซึ่ง เอ่อ เราก็เพิ่งลงเนาะ อีเวนต์เนี่ย Desert Storm นะคะ กิจกรรมทะเลทรายที่จะได้มานะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้เลยกิจกรรมอันนี้แหละที่ได้มา ซึ่งถ้าเก็บครบทั้งหมด หนึ่งแสน นะคะ ก็คือทหารจะตายเยอะมากนะ มันจะได้อีก หนึ่งหมื่น point นะคะ ซึ่งมันดีมากค่ะ เพราะว่ามันจะมีของที่หาไม่ได้จากช็อปอื่นนะคะ ช็อปเกียรติยศเนี่ยก็คืออันนี้ อันที่หนึ่งคืออันนี้ค่ะ คือบูปินอันนี้นะคะ เอาไว้ไปอัปเกรด เอ่อ อาวุธนะคะ หลังจากที่ครบเลเวล สี่สิบ แล้ว ก็คืออันนี้ค่ะ อย่างอันเนี้ยนะคะ อย่างน้องคิมเราเนี้ย อันเนี้ยที่อัพนะคะ ไอ้ดาวอันเล็กๆข้างล่างตรงเนี้ยค่ะ ก็คือมันจะต้องใช้บูปินนะคะ อันเมื่อกี้ในการอัปเดตได้หนึ่งดาว ก็คือเวลาจะได้หนึ่งดาวเนี่ยจะต้องอัปเกรดสี่ครั้ง แล้วก็อัปเกรดอีกหนึ่งครั้งที่ต้องใช้บูปินนะคะ แต่ละครั้งที่อัปเกรดเนี่ยก็จะมีใช้แร่ทองนะคะ ก็คือ อ่า อันนี้เสริมไปแล้วกันเนาะ แต่เดี๋ยวมันอาจจะยาวไปก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็คือจะมีการใช้แร่ทองอันนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีการใช้หินฟ้านะคะ แล้วก็ใช้เงินจำนวนมหาศาลมากๆนะคะ ประมาณนี้ก็จะต้องอัพห้าครั้งนะคะ กว่าจะได้หนึ่งดาว ก็เราแนะนำให้ซื้อนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ เพราะว่ามันแพงมากนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ควรซื้อ อันที่สองก็คืออันนี้ค่ะ หีบเอ่อของตกแต่งในบ้านสีทองนะคะ จะใช้ ห้าหมื่น point ซึ่งอันเนี้ยก็คือถ้าซื้อก็แพงมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำให้ซื้อก็คืออันนี้ค่ะ ที่เพิ่งมาใหม่ คือเราเพิ่งเก็บสะสมได้ เรายังไม่ได้แลกนะ ก็คือแต้มหีบแต้มชิปสีทองนะคะ ซึ่งถ้าซื้อก็แพงมากเหมือนกัน คือที่แพงมากของเราอะ อะไรที่แพงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย เราเรียกว่าแพงหมดนะคะ หมายถึงว่าต้องซื้อแพ็คราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อได้มา สำหรับเราเรียกว่าแพงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เศษสีทองนะคะ ซึ่งเราก็แลกเก็บไปแล้วเนาะ ก็มีเศษสีทองเก็บไว้อยู่ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของตัว เอ่อ กิจ กิจสภานะคะ ทีนี้เพิ่มอีกนิดนึงก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะอยากได้แต้มมากๆอะไรเงี้ยนะคะ การที่เราไปนั่งป้องกันในกิจสภาตรงเนี้ย เอ่อ มีคนบอกว่ามันจะเสียแต้มน้อยกว่านะคะ แต่ว่าตัวเราเองอะก็ยังไม่เคยนะ อืม ก็บอกยากเหมือนกัน เขาบอกว่าเหมือนแค่ เหมือนคือของเซิร์ฟเราเขามีข้อตกลงสำหรับ ห้า กิลด์หลักอะค่ะ ว่าผัดกันนั่งแช่ช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าเขาไปนั่งแช่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเนี่ย เขาบอกว่าก็จะได้แต้มอะเต็มครบ หนึ่งหมื่น แต้มแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ หัวเซิร์ฟใครจะเป็นคนจัดการกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาดูของเราบ้างนะคะ ว่าไปถึงไหนกันแล้ว อ๋อ อีกนิดนึงที่เราจะบอกนะคะ ก็คือว่า อ่ะ เราอยากให้ดูนะคะ ว่ามันจะเข้า เวลามันเข้าเข้าไปในเขตทะเลทรายนะคะ มันจะเดินช้านะ เห็นไหม เนี่ย มันจะเดินช้าลง เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็เวลาสมมุติว่าเราอ่ะ อ่า เข้าไปนั่งในทะเลทราย สมมติเราเอาตัวนี้เข้าไปนั่งในทะเลทรายใช่ไหมคะ สมมติว่ามันเข้าไปแล้วเนี่ยปุ๊บ อ่ะ เสร็จปุ๊บ เราอ่ะจะตีคนนี้ แล้วเราก็ให้ตี้แรกที่เรานั่งอยู่เนี่ยวิ่งมาตี มันจะทำไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าออกก่อนล่ะ ถ้าออกก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอาเข้ามาตีตี้นี้ ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันจะทำได้ต่อเมื่อมันต้องออกนอกเขตพื้นที่ปนเปื้อนตรงไอ้ขีดๆเนี้ยก่อนค่ะ หมายความว่าถ้าเราอย่างเราอะเราเป็นคนใจร้อนใช่ไหมคะ เราก็เลยยอมเสียเพชรเสียของวาร์ปบ้านมาตรงนี้เนาะ เออ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนใจร้อนยอมเสียของวาร์ปบ้านมาตรงเนี้ย มันก็จะเร็วหน่อยเพราะว่ามันก็จะเดินใกล้ใช่ไหมคะ เพราะในพื้นที่ปนเปื้อนทะเลทรายอะมันเดินยากมากนะคะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าสมมติว่าบ้านเราอยู่ไกล สิ่งที่สามารถทำได้คือสมมติว่าเขาออกพื้นที่ปนเปื้อน คือเริ่มออกจากไอ้จุดที่เดินช้าๆอย่างเงี้ยแล้วอะค่ะ เราสามารถวกรถกลับได้เลยค่ะ เนี่ย พอมันออกเริ่มเดินเร็วเนี้ย เราสามารถวกรถกลับได้เลยค่ะ มา attack ได้เลยตรงเนี้ย มา มาได้เลยโดยที่ โดยที่ยังไม่ต้องเข้าบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าบ้านไกลอะ ก็คือสามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากไปตี กดกลับได้ไหม สามารถกดกลับได้นะคะ แล้วก็มีทริคอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นอันที่มีปัญหาและเป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจยอมที่จะเสีย เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ เสียเพชรนะคะ ย้ายบ้านมาตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วอย่างโฮลิกเนี้ยเขามาตีเราใช่ไหม แล้วก็มีคนยิงมาตีเราเหมือนกัน สมมุติว่าเป็นคุณพี่ เอ บี ซี อีกหนึ่งคนวิ่งมาตีเราเหมือนกัน ถ้าคุณโฮลิกถึงก่อน แล้วคุณพี่ เอ บี ซี วิ่งมาถึงทีหลังใช่ไหมคะ สมมุติว่าโฮลิกตีแล้วโฮลิกนั่งอยู่ในเนี้ย แล้วคุณพี่ เอ บี ซี เขาตอนแรกเขาล็อกเรามาแล้วจะมาตีเรา ถ้ามาถึงปุ๊บ ไม่ใช่เรานั่งอยู่ในนา เป็นพี่โฮลิกเนี่ย เขาจะไม่ตีนะคะ มันจะวกรถกลับเลย คือจะมันจะเสียเวลามากนะคะ มันจะแบบโดนวกรถกลับเลยทันที แล้วก็ต้องไปตั้งต้นนอกพื้นที่ปนเปื้อน แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาโดน วิ่งกลับเข้ามาหาเป้าหมาย หรือกลับเข้ามานั่งเพื่อโดนตีใหม่นะคะ อันเนี้ยเป็นสาเหตุที่บางคนน่ะไม่ชอบทำกิจนี้ เพราะว่ารู้สึกมันเสียเวลาเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะบอกว่า ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ต้องการสิ่งของจาก เอ่อ การแลกเปลี่ยนอันเนี้ยนะคะ Honor Point อันเนี้ย ถ้ารู้สึกว่ามันสำคัญต่อการแลก อย่างเราอะ เรารู้สึกว่าพิมพ์เขียวมันสำคัญนะคะ แล้วก็การเก็บผสมเพื่อให้ได้ ห้าหมื่น ในการแลกชิปสีทองอะมันสำคัญ เพราะว่าเราไม่อยากเสียตังค์ สามพัน กว่าเพื่อซื้อชิปสีทองนะ เราก็จะรู้สึกว่าเราจะยอมคุ้มที่จะเสีย หกร้อย เพชรในการมาตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ได้ครบแล้วนะคะ หนึ่งแสน แต้มจบกลับบ้านได้ แล้วกลับบ้านได้เราทำยังไง เราก็ใช้อันนี้นะคะ ใช้วาร์ปแบบวาร์ปสมาพันธ์ค่ะ กดวาร์ปไปเลย ปิ้ว แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็น่าจะจบประมาณนี้ อันนี้คือกิจสภานะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำประมาณนี้นะคะ แล้วทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ อ๋อ <laughs> หัวกิ้วปัก <chuckles> หัวกิ้วปักวาร์ปมาให้ ตายแล้วฉันใช้วาร์ปเสียดายฟรี เนี่ยเห็นไหมจบคลิปด้วยความโบ๊ะบ๊ะ ก็ ถ้าใครสงสารนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ แล้วก็มีใครอยากได้คลิปไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้นะคะ บางทีอาจจะไม่สามารถทำคลิปแบบได้รวดเร็วทันใจมากนะคะ เพราะว่ามันอาจจะต้องมีกิจกรรมแบบนี้ก่อน หรือว่าบางทีก็นึกได้ว่าอยากจะทำ แต่ว่ามัน เอ่อ ในร้านเนี่ยเราซื้อของไปแล้วไม่สามารถบอกได้ว่าซื้อจากอันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจจะรอให้เขารีก่อน บางทีมันก็รีหนึ่งสัปดาห์รีทีอะไรเงี้ยเนาะ แล้วค่อยทำให้ดูอีกทีเพื่อการเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดยังไงก็อดใจรอคลิปกันนิดนึงนะคะ ก็จะพยายามแทรกคิวทำให้เร็วมากขึ้นเนาะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้ตรงนี้นะคะ ขอลาไปก่อนก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ